เราจะถามว่าเรื่องการนั่งสมาธิอะค่ะเพราะว่าแต่ละวัดนั่งไม่เหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าอย่างอย่างอย่างที่บอกไป
ไม่ได้เกี่ยวกับแต่ละวัดไม่เหมือนกันวัดไม่ใช่ศาสดา
ใช่ค่ะ
ต้องพูดว่าศาสดาใครคือศาสดาของเขา เพราะศาส
พระพุทธเจ้า
เพราะศาสดาคือคนบัญญัติวิธีทำสมาธิ
ใช่ค่ะ
บัญญัติธรรมและวินัย
ก็เลยก็เลยจะถามว่า
อืม
อย่างวัดอื่นถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อานาปานสติอย่างอย่างแน่แน่แน่ชัดเนี่ยเขาจะกลายเป็นภูฏานเลยใช่ไหมคะ
กลายเป็นอะไรนะ
เขาเป็นกามกามภพอะค่ะ
เขาก็เป็น
แบบแต่ว่าเขานั่งสมาธิได้ได้ดีมากเลยอะค่ะแต่ว่า
อืม
เขาอ่า ไม่ไม่อาจจะไม่รู้จักอานาปานสติเลยที่แท้จริงเลยก็ได้อะค่ะ
คนไม่รู้จักก็เยอะแล้วเขาได้ฌานหนึ่งสองสามสี่
ใช่ค่ะ แล้วเขาเขาจะไปในรูปของกามภพหรือว่าหรือว่าได้สูงกว่านั้นคะ
อ้าวถ้าเขาได้ฌานหนึ่งก็เป็นพรหมกายิกาสูงกว่ากามภพไหมล่ะ ก็สูงกว่า ความสูงไม่ได้ ยืนยันความเป็นอริยะนี่ แค่ได้กายละเอียดแล้วเป็นอริยะเหรอ เราไปเอาความละเอียดความสูงว่าเป็นเครื่องวัดอริยะนั่นคือเราวัดเอง ผู้เจ้าไม่เคยตรัส พอเห็นโอละเอียดปราณีตวิจิตรคิดว่าอริยะไม่เกี่ยว อริยะคือการมีองค์ความรู้เรื่องอริยสัจสี่ นะ กายหยาบอย่างพวกเราในกายหยาบก็เป็นอริยะได้ ใช่ไหมเพราะเรามีองค์ความรู้เรื่องอริยสัจสี่ ดังนั้นเทวดาพวกได้ฌานหนึ่งสองสามสี่เทวดาอรูป พระพุทธเจ้าก็เรียกว่าเป็นเทวดาปุถุชน ใช้คำว่าปุถุชนเลย ดังนั้นเทวดาที่ จะอยู่รูปภพหรืออรูปภพก็ตาม แล้วไม่เคยได้สดับคำตถาคต พระองค์จะเรียกว่าอสุตตวาปุถุชเนนะ ปุถุชนผู้มิได้เคยสดับ ในคำตถาคต อีกชั้นหนึ่งเลยคุณไม่ใช่อริยะ และหลังจาก เมื่อคุณยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้ว ก็ไปสู่นรกกำเนิดฌานและเปรตวิสัย งานเข้าไหมล่ะ จากเทวดาล่วงไปสามคติข้างล่างเลย อืม เนี่ย ส่วนใครได้สดับคำตถาคต ทำสมาธิได้ รูปสัญญาสี่คือฌานหนึ่งสองสามสี่ หรืออรูปสัญญาสี่อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ พวกนี้ เมื่อยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้ว ก็จะปรินิพพาน อืม ถ้าสมาธิคุณได้ แน่นหนาถาวรไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละ บวกกับแค่ได้สดับ ไม่ต้องคล่องปากไม่ต้องขึ้นใจไม่ได้มีคุณสมบัติว่าแทงตลอดอย่างนี้ด้วยทิฏฐิ แค่คุณได้สดับ <coughs> เป็นสุตตวา อริยสาวโก คุณไม่ใช่ปุถุชนละ เปลี่ยนชื่อละ และเมื่อตายก็จะปรินิพพาน องค์บอกเลยนี้แหละคือความผิดแปลกแตกต่างกัน ความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน <coughs> ระหว่าง ปุถุชนผู้มิได้สดับกับ อริยสาวกผู้ได้สดับ คนหนึ่งไป อบายคนหนึ่งปรินิพพาน แค่เรื่องของสุตตะคุณมีสุตตะไหม ถึงบอกปฏิจจาเนี่ยท่องไปสิจะยากอะไรสุดคูณยังท่องได้เลย นะยากกว่านี้อีก นี่ไม่ยากหน้าเดียวไม่ถึงห้านาทีเสร็จนะ นะ มีสุตตะของตถาคตละ ใช่ไหม อ่า มีสุตตะละแค่นั้นน่ะ ถ้าอยากปรินิพพานภพหน้าก็ทำสมาธิให้ได้ ชอบใจพอใจ อยู่จนคุ้นเคย อ่าไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละ ถ้าอยากจะรวดเดียวนะอืม แต่บางทีทำสมาธิบางคน เวลาไม่มี เราต้องทำกิจการงานเราก็ใช้อย่างอื่น มรรควิธีอื่นมีเช่น สัมมาสังกัปปะ ทิ้งอกุศลเราคอยทิ้งอกุศลเรื่อยๆ นี่ก็เป็นอริยสัมมาสมาธิ เป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ ปริพานได้เหมือนกัน นะ เพียงแต่ถ้าทำฌานหนึ่งสองสามสี่ไม่ได้ก็เรียกว่าไม่ได้ธรรมะเครื่องอยู่เป็นสุข คุณก็ เป็นทุกขาปฏิปทา เป็นปฏิปทาที่ปฏิบัติเป็นทุกข์ ก็ไม่ได้ทุกข์อะไรมากแต่ไม่ได้สุข อันเกิดจากสมาธิจากการประพฤติปฏิบัติ คุณก็ทุกข์กว่าเขาอ่ะ อ่า นะนั่งห้องแอร์กับนั่งกลางแดดอันไหนทุกข์กว่ากันนะ ใช่ไหม อืม สิ้นกรรมได้เหมือนกัน อ่าเพราะทั้งคู่ขิปปาภิญญาได้ทั้งคู่ ทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญาปฏิบัติเป็นทุกข์สำเร็จเร็ว สุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ปฏิบัติเป็นสุขสำเร็จเร็ว สุขาปฏิปทาทันธาภิญญาปฏิบัติเป็นสุขแต่สำเร็จช้าก็มี ไม่ใช่เครื่องวัดว่าคุณจะสำเร็จช้าหรือเร็ว เครื่องวัดคือ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาของคุณแก่กล้าหรืออ่อน กำลังในความเป็นเสขะมีแล้ว ศรัทธาหิริโอตปะวิริยะปัญญา ต่างกันที่สองตัวคือ สติกับสมาธิ นั้นตัวนี้เป็นตัวเร่งความเร็วสองตัวนี้ อืม งั้นถ้ามีสองตัวนี้ก็เร็วขึ้น ยิ่งสตินี่พระเจ้านับวันเลยวันหนึ่งคืนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เป็นอรหันต์เลย เจ็ดวันเจ็ดคืน นะ เจ็ดเดือนเจ็ดปี กำหนดวันกันเลย เจ็ดชาติไม่มี เจ็ดชาตินั้นโสดาบัน แสดงว่าไม่ได้เจริญสติปัฏฐานสี่อาจจะเจริญอย่างอื่น ใช่ไหม ก็เลยนานหน่อยนานยาวไปเรื่อย อันนี้ทรงสติปัฏฐานสี่มาก แต่นั้นตัวสติสัมมาสติ สัมมาสมาธิเป็นตัวเร่งความเร็วเลยนี่คือตัวต่างไง ตัวต่าง จากกำลังของอริยะ ห้าตัวที่เป็นกำลังอริยะคือศรัทธา หิริ โอตตัปปะความละอายความเกรงกลัว วิริยะความเพียรปัญญา ศรัทธาเหมือนกันหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญา อันนี้ ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิปัญญา อะไรเพิ่มขึ้นมา สติกับสมาธิ ที่เหลือเหมือนเดิมไง ที่เหลือตัวซ้ำกัน ซ้ำกัน เป็นกำลังของความเป็นเสขะ แต่ตัวนี้เป็นตัววัดความเร็ว ว่าจะ ขิปปาภิญญาหรือทันทาภิญญาสำเร็จเร็วหรือสำเร็จช้า อริยสัจสี่เป็นตัววัดความต่างของปุถุชนกับอริยะ
อืม เพราะว่าเมื่อก่อนก็คือก็มีคนทำฌานหนึ่งสองสามสี่ได้ก็โอเคตายไปก็ไปเกิดเป็นเทวดาแต่หลังจากเทวดาก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นิพพานก็ต้องเวียนกลับไปอีก
เวียนกลับไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยปริมาณเท่าดินมหาปฐพี แค่เศษดินปลายเล็บมาเกิดในมนุษย์หรือเทวดา
หรือ หรือหรือปัจจุบันนี้ อย่างเช่นสมมุติภิกษุก็ทำฌานหนึ่งสองสามสี่ได้แต่ว่าไม่ได้รู้อริยสัจสี่อย่างถูกต้องอย่างเช่นได้เป็นรับรู้อรรถกถาอย่างนี้ก็ ก็ไม่ไม่เข้าเครือข่ายใช่ไหมครับ
ก็ใช่คำตถาคตไหมล่ะถ้าไม่ใช่ก็
ก็คือ ถ้าไม่ใช่
ไม่เกี่ยว
เขาก็
พระองค์รับรองคำพระองค์อย่างเดียว
อย่างนี้ถ้าถ้าสมมุติภิกษุสงฆ์ที่ที่ไม่ได้ใช้คำของตถาคตถึงจะทำฌานได้เหมือนปริพาชกแต่ก็ผลลัพธ์ก็คือได้เท่ากันก็คือไม่ได้นิพพาน
ยังเป็นอสุตวาปุถุชเนนะ
อ๋อใช้คำว่าอสุตวะ
ก็มีสุตตะไหมล่ะ ถ้าไม่มีสุตตะจบเลย นะ
แต่ถ้าเขาใช้คำของตถาคตก็คือได้ฌานไปเกิดเป็นเทวดาแต่หลังจากตายจากเทวดาคือนิพพานเลย
ปริพันธ์
หรือต่อให้ปริพาชกลัทธิอื่นซึ่งได้ยินคำของตถาคต ทำฌานได้ไปเกิดเทวดาก็นิพพานได้เหมือนกันเพราะถือว่าได้ได้ฟังคำของพระองค์แล้ว
ได้ ได้แล้ว
อ๋อครับ ก็อริยสัจสี่ก็เป็นตัววัดความต่างกันเลยระหว่าง
อืมอืม